เมื่อจิตสงบ พลังแห่งพระพิฆเนศจะเปิดทางสู่ความสำเร็จ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อรับพลังงานดีในทุกเช้า และสุดท้าย
โอมศรีคเนศา
ให้คุณพิมพ์คำว่าสาธุใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นการรับพร
นะ
และยืนยันว่าคุณได้ก้าวข้ามความจนไปแล้วตลอดกาล
มะ หา พระผู้เปิดทาง
โอมศรีคะเณศายะนะมหา
แห่งปัญญา
โอมเอกตันตายะวิทมเห
องค์ท่านประทานโชคลาภ
วักระตุนตายะทีมหิ
ความสำเร็จไหลมาไม่ขาดสา
ตันโนทันติปะโจทยา
ย ด้วยใจ
โอมศรีคะเณศายะนะมหา
ศรัทธา ด้วยธรรมะนำทา
โอมเอกตันตายะวิทมเห
ง
วักระตุนตายะทีมหิ
ทุกก้าวแห่งข้าเจ้า
ตันโนทันติปะโจทยา
มีพระองค์อยู่ในใจ
โอมศรีคะเณศายะนะมหา โอมเอกตันตายะวิทมเห วักระตุนตายะทีมหิ ตันโนทันติปะโจทยา